สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ ตามสารคดีบ้านนานะครับผม วันนี้ก็เจอกันตอนเย็น พ่อกำลัง ทำ บ่อกบ กับ คอกไก่ครับ บ่อกบคอกไก่แล้วก็บ่อปลานะครับผม มีพนักงานด้วยนะครับ น้องลงดิ่ง นี่ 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 มานี่ มานี่ นี่ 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 มานี่
เอาเก้าอี้ลงหน่อย
กำลังเริ่ม สร้าง ไปทีละนิด ละน้อย คอยดูผลงานต่อไปนะครับผม ว่าจะออกมาเป็นยังไง ให้พ่อ มัดอันนี้ก่อนนะครับผม ผมก็จะเคลียร์ บ่อเอาไว้ ใส่น้ำนะครับ เอาไว้รดต้นไม้ครับ เรียบร้อยครับ รอต่อน้ำ
มันหนักเห็นว่าอันนี้หนักกว่าหมู มันมาย่างชมมาบอกว่า
ดูเจ้าของคอกครับ เจ้าของคอก ปอกเจ็ด
มาเดินชมคอก
ปอกเจ็ด
หนัก3 โล 3 โล หนักแห้งวักนี่
ครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม รอต่อพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ฝากด้วยนะครับผม กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องสารคดีบ้านนานะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ